สถานการณ์ภัยแล้งในประเทศไทยขณะนี้ได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและกำลังลุกลามไปในหลายพื้นที่ซึ่งในปี 2559 สถานการณ์ภัยแล้งยังคงเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลเนื่องจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนีโญในปีนี้ทำให้ปริมาณน้ำต้นทุนใน4เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาลดน้อยลงกว่าปีที่แล้วถึง40%ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำในภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมและอาจทำให้ปัญหาลุกลามไปจนถึงการใช้น้ำอุปโภคบริโภคของประชาชน นายสุจริต คูณธนกุลวงศ์หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมแหล่งน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่าจากนี้ไปสภาพดินฟ้าอากาศของประเทศไทยจะแปรปรวนโดยสาเหตุจากหลายปัจจัยทั้งภาวะโลกร้อนและเอลนีโญที่อาจทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นกว่าในปีนี้ซึ่งปรากฏการณ์เอลนีโญเกิดจากอุณหภูมิน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติส่งผลให้ฝนในประเทศไทยตกช้าตกน้อยและหยุดเร็วจากปกติและในปี 2559 ฤดูร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นจากปกติในรอบ 50 ปีทำให้พื้นที่ทางภาคเหนือ กลาง อีสาน และตะวันตกของไทยเป็นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงจากสถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น
ปีนี้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หน้าแล้งปีนี้ก็มีน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเรามีน้ำอยู่ 6,000 ล้านลูกบาศก์เมตรในเฉพาะภาคกลาง ปีนี้เหลือ 4,400 4,200 นะฮะแนวโน้มก็ ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าปีที่แล้ว ปี 59 นี่ก็จะเป็นจนถึงเดือนพฤษภาคมนี่ก็มีแนวโน้มที่ฝนจะตกล่าและช้ามันความแล้งจะยาวจนถึงเดือนพฤษภาคม
สำหรับมาตรการเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งแบ่งเป็นมาตรการระยะสั้นคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันรณรงค์เรื่องการประหยัดน้ำให้ประชาชนได้ตระหนักและรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำที่เข้าขั้นวิกฤตส่วนภาคเกษตรกรรมต้องเรียนรู้และปรับตัวเพื่อรับมือกับสภาวะภัยแล้งอย่างยั่งยืนอาทิการขุดสระน้ำในไร่นาหรือการขุดบ่อบาดาลเพื่อเตรียมใช้สำหรับการผลิตควรมีการรวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อลดค่าใช้จ่ายและปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวเต็มพื้นที่มาเป็นการปลูกพืชใช้น้ำน้อยแต่มีมูลค่าทางตลาดสูงอาทิเมลอนมันถั่วข้าวโพดเป็นต้นซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรในหลายพื้นที่หันมาปลูกกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนอกจากนี้ประชาชนควรจะวางแผนการใช้น้ำให้เหมาะสมกับน้ำสำรองที่มีอยู่ส่วนมาตรการระยะยาวนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีมาตรการส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถปรับตัวได้อย่างการผลักดันให้เกิดโครงสร้างการเพาะปลูกที่เหมาะสมโดยให้เกิดเป็นรูปธรรมในแต่ละพื้นที่
เห็นว่าปีนี้ฝนเราตกใต้เขื่อนซะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนระบบในการเก็บกักน้ำนอกจากในเขื่อนแล้วเนี่ยจะต้องมาหาทางเก็บกักน้ำใต้เขื่อน โดยจัดระบบเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กในชุมชนและก็พื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นหนองบึงหรือว่าการขุดลอกต่างๆเนี่ยอาจจะต้องทำมากขึ้นเพื่อให้ในปีหน้าถ้าเกิดฝนตกใต้เขื่อนก็ยังเก็บน้ำได้ดีครับ
และนี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ภัยแล้งในขณะนี้ เป็นสิ่งที่ประชาชนและหน่วยงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ควรที่จะต้องเตรียมพร้อมรับมือทางด้านการวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ การป้องกันภัยแล้ง เพื่อลดผลกระทบที่อาจรุนแรงขึ้นในอนาคต
รถเกี่ยวข้าวแต่ก็วิธีการ เกี่ยวออกมาเป็นเม็ดเลยใช่